กลับบ้านแล้วบอก แม่พัดจ๋านะครับจากพี่พี่แม่แม่จ๋าโกโก้นะครับแม่จ๋าแม่จ๋านะครับจากพี่พัชรพันธ์นะพี่เพนจ๋านะครับจากพี่แม่จ๋าโกโก้เอ้าคือว่าตาคือว่าตาบดี สวัสดีครับพี่เพนจากพี่พัชเอ้ยจากพี่สวัสดีครับพี่พัชจากพี่เพนลุงป้านะครับพี่พัชก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพี่ประสงค์จ๋านะครับจากพี่เมจ๋านะ พี่หมายจ๋าจากพี่เมจ๋านะครับพี่เพนลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้นะ แม่ปีสวัสดีค่ะจากพี่เพนลุงป้านะครับ พี่ชมพู่น้อยขนมหนึ่งห่อนะครับจากเพื่อนวีบีนะครับขอบคุณครับนะครับเพื่อนวีบีนะครับ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับนะครับจากพี่ประสงค์นนแก้วนะครับ พี่ประสงค์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะ กลับมาแล้วไปตีสามกลับเย็น ไปตีสามไปวันนี้บอกไปวันนี้บอกเย็นถ่ายลงหลายๆวันเร็วเนาะ ขอให้น้องมิกกี้หายไวๆเด้อนะครับ พี่เมจ๋านะครับ น้องวิทย์จ๋านะครับจากพี่พัชรพันธ์นะพี่พัชค้านะครับจากเพื่อนวีวีนะครับ ใส่แว่นแล้วตัวนี้นะ ใส่แว่นแล้วมา อย่าไปใส่ อย่าไปใส่ตาเจ้าของนะ อย่าเอาขามันไปใส่ดอก มันใจแล้วตะกี้เอา พี่ครูพี่ครูมาปิดนะ สร้างสร้างโจเอื้อไหลเนาะ ก็เอื้อแล้วเนาะปากเนาะปากว่าจาเนาะ ยี่สิบเอ็ดล้านดวงใจนะ สวัสดีครับพี่พัชรพันธ์จากพี่ชมพู่น้อยนะครับพี่พี่จ๋าจากพี่เมจ๋านะครับชมพู่น้อยจ๋าจากพี่เมจ๋านะครับ ชมพู่น้อย ดีจ้านะครับจากพี่พัชรพันธ์นะครับ พี่พัชขนมนะครับจากเพื่อนบีบีนะครับ พี่พีนสามสิบสาม เอาพี่พีนมานานแล้วผมมัน ดันดานเลยพี่แม่จ๋าเกือบลืมมาสันโอ้มาแล้ว มันแต่จะกดออกกันแล้วกันเด้อ แม่จ๋าจากเพื่อนบีบีนะครับ ไวๆคนเก๋เดินช้าต้วมเตี้ยมนะครับจากพี่พัชรพันธ์นะ ขอบคุณครับนะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีคุณพัชรพันธ์จากพี่หมูทองนะครับพี่หมายก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ดานดิ้งมาเองนะครับจากพี่เมจ๋านะครับ พี่ชมพู่น้อยก็ส่งกำลังใจมาให้นะพี่เพชรลุงป้านะครับขอบคุณครับนะ ไปให้กำลังใจพี่หมายหลังบ้านเด้อครับพี่หมูทองก็จะไลฟ์ห้าโมงเย็นนะ พี่เนื่องพี่เนื่อง เอา เอามาสิลงแล้วบัดเนี่ยพี่เนื่องที่ไม่ได้ทดเวลาบาดเจ็บอีกบ่บัดนี้ ฟาด ตั้งแต่สี่สิบห้านาที สี่สิบห้านาทีตอนนี้หนึ่งชั่วโมงห้านาทีแล้วนะ ทนเวลาบาดเจ็บนานโพด พี่หนึ่งขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่หนึ่งกันยานะ พี่หนึ่งกันยาชาแนลนะครับก็จะไลฟ์ประมาณ ทุ่ม ทุ่มบอเนาะพี่หนึ่งนะ พี่หนึ่ง ภูมิจุกนะครับ มัดภูมิจุกนะครับ คุณหมายใจจริงดีจ้าจากพี่พัชรพันธ์นะพี่พัฒขนมค้าจากพี่เพียรลุงป้านะครับท่านรองนะครับจากพี่พัชรพันธ์นะน่าจะเรียกพี่หนึ่งเนาะ พี่ลุงนภาก็ส่งกำลังใจมาให้คุณหนึ่งจากเพื่อนวีวีนะครับสวัสดีคุณหนึ่งนะครับจากพี่เพชรลุงป้านะครับ ไม่ได้ทักทายท่านใดต้องขอโทษด้วยนะครับนะครับสวัสดีทุกท่านครับนะครับจากพี่หมูทองนะครับ ผู้สาวข่อยมาบอ บ่เห็นพี่หนึ่งจักไปเสบุ บ่เห็นนะ สวัสดีค่ะคุณพัชรพันธ์นะจากพี่รุ่งนภานะ รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะ ขอบคุณจ้าพี่ ขอบคุณจ้าพี่เพนนะครับป้าเพน <laughs> ป้าเพนพี่เพนลุงป้านะครับจากพี่พัชรพันธ์ พี่หนึ่งสองสามสี่ห้าสันจากพี่เมจ๋านะครับ สวัสดีน้องหนึ่งกันยาจากพี่รุ่งนภานะพี่รุ่งจ้าจากพี่เมจ๋านะครับน้องรุ่งดีจ้าจากพี่พัชรพันธ์นะ สวัสดีคุณหนึ่งจากพี่ก้าพาไปนะพี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้นะพี่เพนจ้านะครับจากพี่เมจ๋า พี่เมจ๋าโกโก้นะ พี่รุ่งนภาก็ส่งกำเสิร์ฟน้ำมานะ สวัสดีคุณหมูทองนะครับจากพี่ก้าพาไปนะ